สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเซลส้ม channel นะคะ มื้อนี้เลยนะคะส้มก็จะพามาพบกับโตท็อปนะคะ รุ่นพี่ใหญ่เลยนะคะของโต Revo นะคะตัวนี้นะคะจะเป็น Revo 2.8 GR Sport นะคะ สีขาวมุกนะคะคันมีออปชั่นอีหยังแน่นะคะ เป็นอย่างจังเป็นพี่ใหญ่ของหมู่เลยนะคะเดี๋ยวส้มจะพาลูกค้ามาเบิ่งทีละจุดทีละจุดเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเลยเนาะที่บ่งบอกนะคะ สัญลักษณ์ของความเป็น GR Sport นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้า GR นะคะ เป็นแบบสัญลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะคะ มีในส่วนของช่องลมนะคะ ตัวกระจังหน้าตัวกันชนหน้าด้านหน้านะคะ นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของเบ้าไฟตัดหมอกนะคะก็มีการ เฮ็ดนะคะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะล้อแม็กนะคะลายพิเศษนะคะ มาพร้อมกับตัวคาลิเปอร์สีแดงนะคะบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของความเป็น GR นะคะคันนี้ก็จะเบิงแบบสปอร์ตนะคะ เบิงสปอร์ตผู้หญิงขี่ได้ผู้ชายขี่ดีนะคะคันนี้สวยงามเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะลูกค้าจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่า สัญลักษณ์ของคำว่า GR นะคะก็คือจะเป็นสีแดงดำเนาะสติกเกอร์นะคะ หรือแม้กระทั่งแผ่นเพจด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำสีแดงนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความเป็น GR เนาะและก็พิเศษนะคะคันเป็นรุ่น GR เนี่ยสีขาวนะคะก็จะเป็นขาวมุกพร้อมนะคะก็จะมีค่าสีอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะคะ นอกจากนั้นนะคะด้านข้างนะคะก็จะมาพร้อมกับตัว roll bar นะคะ roll bar stylish นะคะ หรือว่าเป็น sport bar เนาะที่เขาเอิ่นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว GR Sport นะคะ ที่มี roll bar แบบ stylish แบบนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวกระบะ liner แบบไร้ขอบนะคะ ที่จะมีไฟในตัวของกระบะ liner ข้างในพร้อมนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เดี๋ยวลูกค้าตามมาเบิ่งในส่วนของด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ อย่างที่ส้มได้แจ้งไปเมื่อสักครู่เนาะว่าคันเกิดเป็นพวก GR นะคะ หรือแม้กระทั่งพวก Rocco อหย่างมูนี่นะคะก็จะเป็นกระบะ liner แบบไร้ขอบนะคะ แล้วก็ฝาท้ายเนาะบางทีจะเป็นแบบผ่อนแรงนะคะลูกค้านี่เบาเลยนะคะส้มเปิดมือเดียวก็ได้นะคะ สังเกตตัวอันนี้นะคะจะเป็นรถในสต็อกนะคะ ลูกค้าเขาเอามาให้ลูกค้าได้เบิ่งกันเนาะมันก็จะมีฝุ่นมีอย่างแน่นะคะ ลูกค้าแต่ว่าเป็นรถที่ผลิตใหม่ทั้งเบิดเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตเลยนะคะด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมีไฟนะคะ อยู่กับตัว liner พร้อมนะคะกันเป็นตัวกระบะ liner แบบไร้ขอบนะคะ ลูกค้า นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของด้านท้ายก็ยังมีสติกเกอร์นะคะดำแดงมีเพจ GR Sport นะคะ ติดอยู่ด้านหลังให้พร้อมนะคะ พิเศษกว่านั้นนะคะสำหรับคำว่า GR นะคะลูกค้าช่วงล่างนะคะ มาพร้อมกับตัวช่วงล่างแบบ monotube นะคะลูกค้าจะสังเกตเห็นเลยนะตัวช่วงล่างของมันนะคะลูกค้าตัวนี้ก็จะเพิ่มความนึบนะคะ ความนุ่มนวลนะคะ มันไม่ได้แข็งกระด้างแบบรถกระบะทั่วไปนะคะ ลูกค้ามันก็จะนุ่มขึ้นมานะคะก็ถามว่านุ่มซ้ำรถเก๋งบอกะบ่ได้ขนาดนั้นนะคะ ลูกค้าแต่ว่าก็นุ่มนวลนะคะ คุณย่าที่สมบอกนะคะ ผู้หญิงขี่ได้ผู้ชายขี่ดีนะคะรุ่นนี้เนาะ นะคะ นอกจากตัวช่วงล่างนะคะ แบบ พิเศษแบบ monotube ที่สมว่าแล้วเนาะ GR Sport คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ 2,800 ซีซีนะคะ และให้แรงมามากถึง 204 แรงม้าเลยนะคะลูกค้าแรงสุดในรุ่นแล้วนะคะลูกค้าเหยียบไปนี่ขอกระซิบบอกได้เลยว่าหลังติดเบาะแน่นอนนะคะลูกค้าและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัว GR Sport เนาะจะมีเฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะลูกค้าจะบ่มีส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ แต่คันใหญ่ในเกียร์ธรรมดาก็ ทักมาเนาะสมเอารุ่นอื่นมาแต่งเป็น GR ได้นะคะลูกค้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันในส่วนของภายในค่ะลูกค้า เชิญลูกค้าด้านนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ เบิงหรูหรานะคะ ในส่วนของแผงข้างประตูเนาะก็จะเป็น หนังนะคะพร้อมกับตะเข็บด้ายแดงนะคะ แนมเข้าไปข้างๆเลยเนาะกระจกนะคะ จะเป็นออโต้เบิดเลยทั้ง4บานนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเชิญด้านในเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนั่งนะคะทางคนขับและผู้โดยสารนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารด้านข้างหรือด้านหลัง เบาะจะเป็นเบาะแบบหนังกลับนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าให้ฝั่งคนขับนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของหัวเบาะนะคะ ลูกค้าจะมีสัญลักษณ์ที่เขียนว่า GR Sport นะคะ บ่งบอกถึงความเป็น GR Sport ความหรู ความสปอร์ต ความพรีเมียมนะคะลูกค้า ในส่วนของด้านในเนาะและนะคะ นอกจากนั้นในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะลูกค้าตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบ GR Sport นะคะ เป็น 3 ก้านเนาะมีสัญลักษณ์ GR ติดอยู่ที่ก้านพวงมาลัย และในส่วนของตัวปุ่มสตาร์ทนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามีคำว่า GR Sport คือกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าที่บ่เหมือนกับรุ่นอื่นคือแป้นเหยียบนะคะ แป้นคันเร่งนะคะก็จะเป็นแบบสปอร์ตคือกันนะคะ ในตัวแป้นคันเร่งเนาะ นอกเหนือจากนั้นนะคะลูกค้าก็ยังมีในส่วนของพวกระบบภายในนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องรอบคันนะคะตัว blind spot เนาะตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนหรือแม้กระทั่งตัว paddle shift นะคะมูนี่ก็จะมีมาให้นะคะ ในส่วนของระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบ Air Auto เนาะแยกอิสระได้พร้อมนะคะซ้ายขวาเลยนะคะ ในส่วนของภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะคะของตัวสี่ประตูก็จะค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะ และก็มีแอร์ตอนหลังให้พร้อมนะคะลูกค้า นั่งสบายทุกตำแหน่งนะคะต้องว่าแบบนั้นเลยนะคะ เป็นจังไดแน่คะลูกค้าหลังจากที่ส้มได้พาเบิงทั้งรอบคันแล้วเนาะลูกค้ามักบอนะคะ รุ่นนี้ต้องขอกระซิบบอกเลยนะคะ ว่าลูกค้ารถรุ่นนี้หายากนะคะ ลูกค้าหายากอีหลีนะคะ แต่ก็บ่ยากเกินความสามารถของเซลล์นะคะ หรือว่าศูนย์ของส้มนี่มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะตัว GR Sport เนาะ คันยังเป็นสีขาวมุกมุยนะคะ พร้อมส่งมอบเลยนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะลูกค้าในทรงตัว GR Sport เนาะจะมีแค่สีขาวมุกสีดำสีแดงนะคะ3สีนี้เท่านั้นนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจเนาะตัว GR Sport จังใดก็โทรหาส้มได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะ โทรหาส้มได้เลยที่เบอร์ 094-469-4991 นะคะ หรือจะเข้ามาหาส้มอยู่โชว์รูมก็ได้นะคะโตโยต้าโคราช1988 สาขาบายพาสจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มื้อนี้ส้มขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ